ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MotorMind ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นทันสมัย และล้ำอนาคตที่สุด หากคุณรักรถรักนวัตกรรมและอยากรู้ก่อนใครเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เพราะวันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษจริง ๆ รอคุณอยู่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถที่ไม่ได้เพียง สืบทอดตำนานแต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับโลกยานยนต์ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการเจาะลึก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะอนาคตที่ผสานพลังความทนทานความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำ ยุคเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ Hilux เป็นชื่อที่คนทั่วโลกรู้จัก ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาสูงไซต์งานก่อสร้างหรือถนนในชีวิตประจำวันมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว หลายสิบปีและในปี สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังยกระดับ Hilux ให้ก้าวไปอีกขั้นกับ Hilux Travo รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมดีไซน์อันดุดันระบบ ขับเคลื่อนไฮบริดสุดล้ำเทคโนโลยีอัจฉริยะ และประสบการณ์การขับที่เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่ ไม่ใช่การปรับโฉมเล็กๆ แต่มันคือข้อความชัดเจน จากโตโยต้าว่ารถกระบะในอนาคตควรจะเป็นอย่างไร ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ตรงหน้ารถ Hilux Travo ใหม่ครั้งแรกดีไซน์ด้านหน้าชวนให้คุณหยุด มองทันทีกระจังหน้าขนาดใหญ่ดุดันรับแรงบันดาลใจจาก ดี เอ็น เอ รถกระบะระดับโลกของโตโยต้าแต่ถูกเพิ่มเส้นสายความล้ำสมัย เข้าไปอย่างลงตัวไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบ พร้อมไฟส่องกลางวัน ดี แอล ที่ให้ลายเซ็นเฉพาะตัวฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบอย่างบึกบึนแต่ยังคง ใส่ใจหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด มันคือรถที่พร้อมโดดเด่น ทั้งบนถนนในเมืองทางไฮเวย์และเส้นทางออฟโรดสุดโหด มองจากด้านข้าง Hilux Travo ดูยาว และกว้างกว่ารุ่นก่อนฐานล้อกว้างขึ้น ให้ความรู้สึกมั่นคงซุ้มล้อบานออกเล็กน้อย รองรับยางออลเทอเรนขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังคมชัด และทันสมัยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สไตล์กังหันดูเหมือนกำลังหมุนแม้จอดนิ่งทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความแข็งแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกันโตโยต้าตั้งใจให้ Hilux Travo ไม่ได้เป็นเพียงรถทำงานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งรสนิยมและนวัตกรรม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวพาดทั้งแผงท้าย ให้ความรู้สึกอนาคตมากขึ้น กันชนหลังแข็งแรง พร้อมบันไดขึ้นลงง่ายดายกระบะท้ายเสริมวัสดุใหม่ ที่ทนทานแต่น้ำหนักเบารองรับการใช้งานหนักได้อย่างดีพร้อมโซลูชันการจัดเก็บแบบ modular ที่ออกแบบให้เหมาะกับผู้ใช้งานทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพนักเดินทางผจญภัย หรือครอบครัวสายท่องเที่ยว ก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร Hilux Travo คุณจะพบกับโลกใหม่ ที่แทบไม่เชื่อว่านี่คือรถกระบะการออกแบบภายในเต็มไปด้วยวัสดุพรีเมียมแสงไฟเบียนหรูหรา และการจัดวางอุปกรณ์ที่ใส่ใจผู้ใช้แผงคอนโซล หน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาด สิบห้า นิ้วความละเอียดสูงสุด รองรับทั้งนำทางความบันเทิงการเชื่อมต่อ และระบบตรวจสอบรถแบบเรียลไทม์ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมและความชอบของผู้ขับ หลังพวงมาลัยคือหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่เช่น โหมด ถนนโหมดออฟโรด หรือโหมดสปอร์ตแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งแรงดันลมยางการทำงานของระบบไฮบริด และพลังงานที่จ่ายออกมาพวงมาลัยหุ้มหนังเจาะรูพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่ตอบสนองได้แม่นยำ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบายของผู้โดยสารอย่างมากเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงปรับอุ่น และระบายอากาศ ได้ระบบเก็บเสียงเงียบสนิท และเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางให้คุณเอ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MotorMind ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นทันสมัย และล้ำอนาคตที่สุด หากคุณรักรถรักนวัตกรรมและอยากรู้ก่อนใครเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เพราะวันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษจริงๆ รอคุณอยู่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถที่ไม่ได้เพียง สืบทอดตำนานแต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับโลกยานยนต์ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการเจาะลึก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะอนาคตที่ผสานพลังความทนทานความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำ ยุคเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ Hilux เป็นชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักในฐานะสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาสูงไซต์งานก่อสร้างหรือถนนในชีวิตประจำวันมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว หลายสิบปีและในปี สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังยกระดับ Hilux ให้ก้าวไปอีกขั้นกับ Hilux Travo รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมดีไซน์อันดุดันระบบ ขับเคลื่อนไฮบริดสุดล้ำเทคโนโลยีอัจฉริยะ และประสบการณ์การขับที่เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่ ไม่ใช่การปรับโฉมเล็กๆ แต่มันคือข้อความชัดเจน จากโตโยต้าว่ารถกระบะในอนาคตควรจะเป็นอย่างไร ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ตรงหน้ารถ Hilux Travo ใหม่ครั้งแรกดีไซน์ด้านหน้าชวนให้คุณหยุด มองทันทีกระจังหน้าขนาดใหญ่ดุดันรับแรงบันดาลใจจาก ดี เอ็น เอ รถกระบะระดับโลกของโตโยต้าแต่ถูกเพิ่มเส้นสายความล้ำสมัย เข้าไปอย่างลงตัวไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบ พร้อมไฟส่องกลางวัน ดี แอล ที่ให้ลายเซ็นเฉพาะตัวฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบอย่างบึกบึนแต่ยังคง ใส่ใจหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด มันคือรถที่พร้อมโดดเด่น ทั้งบนถนนในเมืองทางไฮเวย์และเส้นทางออฟโรดสุดโหด มองจากด้านข้าง Hilux Travo ดูยาว และกว้างกว่ารุ่นก่อนฐานล้อกว้างขึ้น ให้ความรู้สึกมั่นคงซุ้มล้อบานออกเล็กน้อย รองรับยางออลเทอเรนขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังคมชัด และทันสมัยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สไตล์กังหันดูเหมือนกำลังหมุนแม้จอดนิ่งทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความแข็งแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกันโตโยต้าตั้งใจให้ Hilux Travo ไม่ได้เป็นเพียงรถทำงานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งรสนิยมและนวัตกรรม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวพาดทั้งแผงท้าย ให้ความรู้สึกอนาคตมากขึ้น กันชนหลังแข็งแรง พร้อมบันไดขึ้นลงง่ายดายกระบะท้ายเสริมวัสดุใหม่ ที่ทนทานแต่น้ำหนักเบารองรับการใช้งานหนักได้อย่างดีพร้อมโซลูชันการจัดเก็บแบบโมดูล่าที่ออกแบบให้เหมาะกับผู้ใช้งานทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพนักเดินทางผจญภัย หรือครอบครัวสายท่องเที่ยว ก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร Hilux Travo คุณจะพบกับโลกใหม่ ที่แทบไม่เชื่อว่านี่คือรถกระบะการออกแบบภายในเต็มไปด้วยวัสดุพรีเมียมแสงไฟเบียนหรูหรา และการจัดวางอุปกรณ์ที่ใส่ใจผู้ใช้แผงคอนโซล หน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาด สิบห้า นิ้วความละเอียดสูงสุด รองรับทั้งนำทางความบันเทิงการเชื่อมต่อ และระบบตรวจสอบรถแบบเรียลไทม์ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมและความชอบของผู้ขับ หลังพวงมาลัยคือหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่เช่น โหมด ถนนโหมดออฟโรด หรือโหมดสปอร์ตแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งแรงดันลมยางการทำงานของระบบไฮบริด และพลังงานที่จ่ายออกมาพวงมาลัยหุ้มหนังเจาะรูพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่ตอบสนองได้แม่นยำ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบายของผู้โดยสารอย่างมากเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงปรับอุ่น และระบายอากาศ ได้ระบบเก็บเสียงเงียบสนิท และเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางให้คุณเอ